ไปนู่นเลย เฮ้ยมาสู้กัน ขออนุญาตเสือก โหล่ะล่ะล่ะ นี่ดิ ไม่โดนเหรอไปได้ยังไงมาสู้กันดิ อันตีเลยกัน โอเวอร์ได
ワンフォーオールフルカウル 100%！
โอเวอร์ไดหาอะไรวะ โอ้ ฮะ What อุ้ยท่านี้เหรอโอเวอร์ได แล้วมันโดนไซตามะเนี่ยไอไซตามะที่มันไม่มีคนเล่นเนี่ย ไอ้ไง โอ้โหได้อย่างโหดเลยว่ะ